ใจ
โอ้ยกูกูสิกินมิ้มแซ่บๆเนี่ยก็บ่แม่นตัวนี้
มาเก็บพริกไทยคนเก็บพริกนั่นตีแหละ
เนาะ
ต้องมาเงี้ยคือจังบ่ต้องมาสวน ไถรถไถไถมาอีกแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ต้ออีสานพลัดถิ่น มื้อนี้ พบพ้อกับผมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม พิกัดบ้านโพหังครับตำบลหนองอึงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่อยู่เทิงป่าพริกพี่น้อง อยู่ในสวนพริกนานะครับเนาะนาเรานาเราอยู่นี่เราเฮ็ดสวนของพริก บ่ได้มาเก็บพริกกับพี่น้องเออแต่ก็เก็บอยู่ดอกพุ่นทั้งพุ่น ผู้ยาผู้ยิงเก็บแต่ผมบ่ได้มาเก็บน้องเขาดอกสิมาพาพี่น้องมาเอามิ้มครับ พอมิมไว้หังหนึ่งครับพี่น้องสูงแปะใต้ครับปลายหยอดยางพุ่น เดี๋ยวจะพาไปเมืองหังมันอันแนนมาจัดการ เดี๋ยวให้ พานแนนจัดการครับ เออมามาขึ้นต้นยางแล้ว มิมบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องหังพอกินนะครับแต่ว่า มันสูง มันสิเอาได้บ่นั่นล่ะ เออปลายหยอดยางนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเมืองปลายหยอดยางเนาะครับ ว่าหังมันอยู่ไส แท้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  <laughs> มึง <laughs> มิมผีบ่าอยู่ในงาบักพริกพี่น้องเอ้ยสวนบักพริกเลยครับนี่เมืองเลยนี่ เนี่ยบักพริกฮอตเนาะแถวบ้านเอ้ยบักพริกฮอต เนี่ยสูงสูงจากเสียวเนาะใด เนี่ย โอ้ยอึดหมองเกาะเนาะพี่น้องเอ้ยกินดอกบักพริกนี่ครับผม เป่าควนยัง
บ่เป่าดอก
ห่วย
เอาโหลดจี
วัติโถ จะสูบจะคำบ่
บ่
เออเออนี่ครับเดี๋ยวจะให้พันแน่นจัดการเนาะครับเนาะนี่เขาบอกว่าตีสดๆครับผม เออตีสดๆควนมาต้อง เอานั่นกูว่าตัวทองคาถาเมียตัวเมียต่อยหูตัวผู้ต่อยตูดตาปูดตาบวมโอ้มเพียงมาจัง <laughs> โอ้ยไปแล้วมันตีสดปุ่นพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี่ซิมก่อน
อยู่แม่นบ่
โอ้ยบ่เอาหอดมีดพี่น้องเอ้ย
หาเต็มแล้วบ่
ปุ่นตีสด มิมอ่อนโอ้ยต่อตากูอืมอืม
เร็วๆมาถ่าย
อืมอืม
กินแล้วผมมันเงี้ย
เร็วๆผม
มึงอะสูงบ่สูงพี่น้องยังงามบักพริก
มันเกิดก็
โอ้
โอ้ตัวนี้หัวมันบุ๋มอ่ะ นี่นี่ค่ะกินสดๆอืม
อืม โอ้ย มิมได้ประมาณ
โอ้
อืม
แปดเก้ามือครับนี่มิมแล้วนี่มิมบนเต็มโตอ่อนบ่ทันมีครับ
อืม อืม กินบุกินนี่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 
เอาเอา
นี่ครับ
อ่ะ
ถือเอาถือเอา
บุ๋มจริง
น้ำหวานเผ็ดบ่ น้ำหวานมันเผ็ดเผ็ดเนี่ยบ่
เอ้บีม
อยู่ในต้นบักพริกมึงเนี่ย
บีมอ่ะ
อืม
อืมไอ้ตัวนี้
เนี่ยมึงบักพริก
หายกินเยอะแล้ว
นี่มิม
ว้าย
เคยเห็นบ่พี่น้องมิมในต้นบักพริก เกิดจากทองพอทองเมียที่ลังก้าวออกมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละครับ
อุ๊ยน้ำเหี่ย
อืมน้องเสียดายเนาะ
อืม เดี๋ยวน้ำหวานมันบ่มีหยังน้ำสาหลายอยู่นี่ครับ อืม พุ่นไปไปตากแดดฮ้อน
เอายังสิเก็บพริกมึงกับบ้า
บ่
อันนี้อันนี้อันใดบอกว่า
โอ้ยแม่ก็เอาอาจารย์มาห้องมาให้หยังเนี่ยเสียดายน้ำหวาน
กินเที่ยง
น้ำน้ำผึ้งเดือนหาเลยครับเนี่ย
เอาจานยังบ่มีจาน
อืม คุณพันแน่นถือปืนแน่นติดเซฟไปแน่แน่นขึ้นเซฟไปแน่
ไปไปตักน้ำให้แน่
พูดละเทียงหน้าหน่อย
บ่เปื่อนมือบีมากินในห้องลูกนี่บักพริกก็ได้อยู่นี่หลายอยู่
เดี๋ยวมืออื่นนะพี่น้องมืออื่นสิไปทำคลิปลงหนองเนาะพี่น้องเนาะไปตึกปลาทงไหมครับตึกปลาทงอยู่ห้วยพูดละเลาะมูล น้ำมูลพุ่น เดี๋ยวไปถามไปลุ้นกันว่าสิมานบ่ ถือปืนมานำพี่น้องว่าสิมายิงปลาสะเนี่ยบ่พอปลาจากโต พอหังมิมทงหยอดย่าง พูดละ ให้เด็กน้อยซิมอยู่ ไปครับพี่น้องพอกันแค่นี้แหละครับผมสั้นๆเนาะครับเนาะถ่ายให้พี่ให้น้องมือซื้อครับผม